มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้มาบ้านพี่ Sribal ก็ต้องมาเจอกับข้าวอร่อยอร่อยแปลกใหม่ สูตรเด็ดรสเด็ดโดยเฉพาะวันนี้ ถ้าใครชอบกินตะไคร้แล้วก็ใครที่แพ้ปลาร้าแพ้กะปินะคะ เมนูนี้ตอบโจทย์ท่านค่ะ ท่านใดที่ชอบกลิ่นของตะไคร้นะคะ วันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจดีๆกับพี่ Sribal ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเข้าครัวกันอีกแล้วจ้า วันนี้เรามีเมนูเด็ดเด็ดมีเมนูเด็ดอะไรคะ เกี่ยวกับปลาดุกค่ะ ดูสิ ปลาดุกสดมาก วันนี้เราจะทำปลาดุกกรอบผัดซอสตะไคร้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตะไคร้ตะไคร้ <laughs> ภาษาไทยวันละคำอีกแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเรามาล้างปลาดุกนะคะ ปลาดุกสดมากค่ะ ล้างด้วยเกลือป่นแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ อุ๊ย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  <laughs> เดี๋ยวต้องเจออะไรเนี่ย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ต้องทำแบบนี้อุ้ยเจอไข่ค่ะปลาดุกที่ Sribal เลือกเป็นปลาไข่นะคะ พี่ Sribal แต่พี่ Sribal ไม่เอาไข่มาค่ะ ให้พ่อค้าบอกว่าสับให้เป็นชิ้นใหญ่หน่อย จะเอาไปทอด นี่ค่ะ ขยำขยำแบบนี้2ครั้งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆล้าง2น้ำนะคะ เห็นไหมแดงฉ่ำๆตอนนี้เป็นยังไงคะใสปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็เอามาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพราะว่าเราจะทำการทอดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆปลาจะต้องแห้งน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ นี่ค่ะซับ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 ไม่ได้ซับเหงื่อนะคะ ซับน้ำค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะพอซับน้ำเสร็จนี่ค่ะทำความสะอาดเสร็จแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็โรยแป้งกรอบค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ Sribal ใช้แป้งโกกินะคะไม่ต้องโรยให้มากมายค่ะโรยแค่เราทอดให้ปลากรอบนอกให้นุ่มข้างในแค่นั้นเองค่ะ เคล็ดลับนี้พี่ๆเพื่อนๆเอาไปทำได้นะคะ ไม่ยากค่ะ อย่ากลัวอุ้ยฉันทอดปลาทีไรรู้สึกเละทุกทีไม่เละค่ะทำแบบพี่ Sribal ได้ อยู่ที่เราใช้ไฟแล้วก็อยู่ที่วิธีกรรมวิธีการทำปลาของเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะทำแบบพี่ Sribal ได้เลยนะคะ เอาแป้งกรอบโรยไปบางๆค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ Sribal ใช้น้ำมันหมูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไฟอ่อนค่อนข้างกลางค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เร่งไฟกลางขึ้นมาแล้ว ที่พี่ Sribal ทำไม้ทำมือคือพิสูจน์ว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อย่าเอามือไปจุ่มนะคะ ร้อนแน่นอนค่ะจุ่ม นี่ค่ะ พอน้ำมันได้ที่แล้วเราก็เอาปลาลงไปเลย พี่ Sribal ทอดครั้งเดียวหมดเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทอดลงไปหมด อย่าเอามือไปจุ่มนะคะ ขอร้องค่ะ ขอร้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พอทอดเริ่มได้ที่แล้ว อ้าว คุณ Sribal ทำอะไร เขย่ากระทะอีกแล้ว ใครที่ทำไม่เป็นอย่าทำนะคะ แบบนี้ แต่พี่ Sribal คล่องแล้วค่ะ เขย่าเพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็กลับเสร็จแล้วก็ได้ที่แล้วเห็นไหมคะ กรอบนอกนุ่มในกรุบกรุบกรอบกรอบสวยมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แม่บ้านมือใหม่ที่ฝึกหัดทำกับข้าวอย่ากลัวค่ะ ถ้าท่านกลัวท่านจะทำกับข้าวไม่เป็น ถ้าท่านกลัวท่านจะ ไม่ได้รับประทานของอร่อยด้วยฝีมือท่านเองนะคะ ทำแบบพี่ Sribal ได้เลยค่ะ ทุกขั้นตอนนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วเราก็เอาไปพักให้เย็นก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทีนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบค่ะ เราได้ปลาดุกแล้วก็เตรียมตะไคร้พริกแดงจินดากระเทียม ต้นหอมใบมะกรูดนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีซอสปรุงรส มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็เกลือ นี่ค่ะ หั่นตะไคร้เป็นแบบนี้เลยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วก็มาหั่นต้นหอม ทำแบบพี่ Sribal ได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โปรดอย่ากลัว เราจะรับประทานของอร่อยเราอย่ากลัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำซอส ตะไคร้กันนะคะ ใครที่ชอบกินตะไคร้นะคะ วันนี้ตอบโจทย์พี่ๆเพื่อนๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซอยต้นหอมเสร็จ เราก็เด็ดใบมะกรูดนะคะ เอาใยเอาไส้ออกให้หมดค่ะ เพื่อรบกวนการรับประทานของเรา เสร็จแล้วเราก็มาโขลกกระเทียม แล้วก็พริกจินดานะคะ โขลกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ พอแตกแค่นั้นก็พอค่ะ ทำไมพี่ Sribal ถึงไม่ใส่กะปิ ไม่ได้ใส่ปลาร้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่แพ้ปลาร้าแพ้กะปินะคะ เมนูนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็ท่านใดที่ชอบ กลิ่นน้ำมันหอมตะไคร้นะคะ ตะไคร้ <laughs> นี่ค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เมนูวันนี้ตอบโจทย์พี่ๆเพื่อนๆที่แพ้กะปิ แล้วก็ คนที่ชอบ กลิ่นหอมของตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ เทให้ดูเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอย ประมาณเอานะคะ ซอสก็ประมาณ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมันหอยก็ 1ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวก็ประมาณ 1ช้อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อู้อันนั้นอะไรซีอิ๊วดำเอามาทำไมนู่นนู่นอยู่ข้างนอกนู่นแล้ว ไม่ใช้นะคะ ใช้แค่นี้ค่ะ น้ำปลาก็ 1ช้อนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะอย่าลืมผงชูรสกับน้ำตาลทรายขาวด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเครื่องปรุงรสไม่มีอะไรเยอะใครที่ดูไม่ทันนะคะไปดูใต้เม้นพี่ Sribal ได้เลยนะคะใต้คลิปวิดีโอของพี่ Sribal นะคะมีบอกหมดเลยค่ะนี่ค่ะเรามาทอด ตะไคร้กันนะคะพี่ๆเพื่อนๆตะไคร้นี่จะหอมมากเป็นตะไคร้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อนข้างกลางนะคะแล้วก็เช็คตลอดเวลาว่าตะไคร้กลิ่นหอมหรือยังพอกลิ่นหอมสีเปลี่ยนแล้วเอาพริกกับกระเทียมพริกที่เราโขลก ลงไปผัดให้หอมๆเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆให้สีเปลี่ยนแบบนี้เลยค่ะ ให้หอมๆนี่ค่ะ ผัดแบบพี่ Sribal เลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะแม่บ้านมือใหม่ไม่ต้องกลัวทำแบบพี่ Sribal ได้เลยไม่กักสูตรค่ะพี่ๆค่ะ เติมน้ำลงไปคลุกคลิกคลุกคลิกนี่ค่ะพอเติมน้ำแล้วเราก็เริ่มเร่งไฟกลางแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่คือ เราเริ่มผัดตะไคร้ส่งกลิ่นหอมมากค่ะกับพริกกับกระเทียมแล้วก็เอาปลาดุกลงไปคนก่อนลงไปคนให้ปลาดุกนุ่มก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปคนตอนนี้ไฟกลางนะคะพี่ๆเพื่อนๆไฟอ่อนค่อนข้างกลางเดือดโปะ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 นี่ค่ะเติมซอสลงไปทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะเติมให้หมดเลยค่ะ ทั้งน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวแล้วก็ อย่าลืมน้ำปลาผงชูรสแล้วก็น้ำตาลด้วยพี่ Sribal จะเม้นไว้ใต้คลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เทให้ดูให้เห็นเห็นกันเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แม่บ้านมือใหม่ก็ ดูตามพี่ Sribal ได้เลยนะคะพี่ Sribal ไม่เคยกักสูตรอยากให้ทุกคนได้ อร่อยเหมือนพี่ Sribal ค่ะนี่ค่ะพอเติมอะไรเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าน้ำซอสให้ซึมเข้ากับ เนื้อปลาที่เราทอดนะคะ เนื้อปลาที่เราทอดจะกรอบนอกนุ่มในค่ะให้คนเบาๆคนเบาๆคุณ Sribal คนเบาๆค่ะ <laughs> คนเบาๆแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะแล้วก็เริ่มชิมแล้วเริ่มชิมแล้ว ผัดปลาดุกกรอบของเราวันนี้นะคะรสชาติจะกลมกล่อมออกหวานนิดนิดกลมกล่อมไม่เค็มมาก นี่ค่ะพอได้ที่แล้ว เราก็เติมใบมะกรูดเติมต้นหอมลงไปเลยใส่ลงไปเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะตอนนี้หอมมาก พอชิมแล้วก็ติดใจนะคะ หอม ตะไคร้ของเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆทำแบบพี่ Sribal เลยนะคะท่านใดที่ชอบตะไคร้ นี่ค่ะ เมนูนี้แปลกใหม่พี่ Sribal ไม่เคยเอาออกสื่อเลยนะคะก็ผัดกันรับประทานกันที่บ้านค่ะอร่อยอร่อยค่ะ หมดจานทุกครั้งที่ทำนะคะ วันนี้ได้เวลาที่พี่ Sribal ต้องโชว์เมนูนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วค่ะ นี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในปลาก็ไม่เละนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ น้ำซอสของเราก็ซึมเข้าตัวปลา ซึมเข้าเนื้อปลาหมดแล้ว ก็จะได้มันเยิ้มแบบนี้นะคะ นุ่มๆเยิ้มๆอร่อยอร่อยหอมหอมหอมใบมะกรูด หอมตะไคร้แล้วก็เครื่องน้ำซอสของเรานะคะ วันนี้ ปลาดุกกรอบ ผัดซอสตะไคร้ก็ได้เสร็จสิ้นทุกขั้นทุกตอนแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากรับประทานนะคะทำตามพี่ Sribal ได้เลยนะคะ ไม่กักสูตรค่ะ นี่ค่ะน่ารับประทานมาก หอมตะไคร้หอมใบมะกรูดแล้วก็ ต้นหอมนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ Sribal ตลอดกำลังใจที่ดีๆ พี่ Sribal จะเก็บรักษาไว้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนใหม่ที่จะเข้ามา รับชมบ้านพี่ Sribal อย่าลืมเม้นไว้นะคะ พี่ Sribal ตามแน่นอนค่ะ แล้วก็ ขอบคุณคุณครูทั้งหลายวันนี้พี่ Sribal ปล่อยคลิปวันครูนะ ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้วิชาความรู้ กับพี่ Sribal ที่ได้ประสบผลสำเร็จอาจจะไม่มากแล้วก็ไม่น้อย แล้วความรู้ต่างๆที่พี่ Sribal ได้รับมาพี่ Sribal จะมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆต่อไปนะคะโดยเฉพาะการอ่านการเขียนทุกอย่างที่เราเกิดมาเป็นคนครูคนแรกของเราก็คือพ่อแม่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุข รับประทานอาหารให้อร่อย แล้วอย่าลืม ติดตามบ้านพี่ Sribal ได้นะคะ พี่เมียทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆรับประทานผัดปลาดุก ให้อร่อยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เราต้องจากลากันไปแล้วละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย love love.